มาจำนวนหลายร้อยคน ในฐานะ คณะกรรมการกระจายอำนาจที่ดูแลเงินให้กับพวกเราอยู่ เป็นตัวแทนมีแต่อำนาจ เงินไม่มีถูกหลอกมาเรื่อยคณะกรรมการกระจายอำนาจกรม.ยังหักดิบเอาเลยจาก 27.7 กว่าเหลือ 27.28
สวัสดีครับ วันนี้รัฐบาลไม่รู้ว่าเราจะมากแค่ไหน มันจะเอาคันไหนก่อนฟ้องไม่ฟ้อง เราจะฟ้องทั้งกฎหมายรัฐธรรมนูญกฎหมายแพ่งกฎหมายอาญาเพราะฉะนั้นประธานจะให้นายกยิ่งลักษณ์ขึ้นเวทีทุกจังหวัดเวทีศาลใช่ไม่ใช่ จะให้ขึ้นเวทีต้องไปต้องแก้พี่น้องครับ นี่คือความเดือดร้อนของพวกเรา ท่านอย่าส่งรัฐมนตรีออกมาครับ ให้น้องปูออกมาไหม น้องปูออกมาหาพวกพี่ๆซะ อย่าขอเสียงพี่น้องทางด้านหลังเลยครับสู้ไม่สู้ ขอเสียงด้านหลังทางโน้นนะครับสู้ไม่สู้ ทางด้านนี้นะครับสู้ไม่สู้ ต้อง
จะสั่งสอนให้รู้ว่าพลังของประชาชนคือพลังที่เป็นจริงไม่มีอำนาจใดในโลกหน้ารัฐบาลที่อยู่ตรงนี้มึงต้องเอาเงินมาให้กูไปดูแลปัญหาพี่น้องประชาชนมึงอยากกินรวบมึงอยากเราอยากได้เงินเท่าไหร่มาเอาไป มาเอาไปใช่ไหมครับพี่น้องครับวันนี้ท้องถิ่นคือทัพหน้าของรัฐบาลไปดูแลปัญหาของพี่น้อง